นี่คือขั้นตอนของเสื้อนะครับ แล้วเราก็เอากิ๊บนะครับเอากิ๊บ นะกิ๊บอย่างนี้นะครับเอากิ๊บตัวนี้แล้วก็มาหนีบนะครับ มาหนีบด้านในนะครับเมย์แล้วช่วย หนีบนะครับหนีบผ้านะครับหนีบเข้าไป หนีบพับผ้านะครับหนีบ นะครับ โอเคครับดูนะครับ ตอนนี้เราเวลาเราขยับอย่างนี้เห็นไหมครับเราก็จะขยับได้ตามเต็มที่แล้วนะครับเราก็ขยับเต็มที่ได้อย่างนี้ส่วนขานะครับดวงเกงนะครับ ยัดด้วยนุ่นนะครับแล้วด้านกลางเราก็ถีบเห็นไหมครับเห็นด้านล่างไหมครับเราเจาะดูด้านล่างเห็นไหมครับสองข้างแล้วเราก็ขานะครับใส่ลงไปเลยนะครับ เอาขาเราใส่ลงไปนะครับ แม่ ดึงด้านข้าง โอเคครับเห็นไหมครับ เวลาการทำนะครับการเล่นนะครับการเล่นเนี่ย ตรงด้านนี้นะครับเราขยับ เวลาเราเล่นเนี่ยเราก็ขยับตัวมานะครับมีเขามีเก้าอี้นั่งขึ้นมาแล้วก็ขยับเก้าอี้อย่างนี้ขยับ ตัวเราก็ขยับมาอย่างนี้ได้เห็นไหมครับ